Animal Speak Animal Speak อาทิตย์นี้นะคะสำหรับผู้ที่เลี้ยงน้องหมาโดยเฉพาะค่ะ โรคที่เรานั้นคัดสรรมานำเสนอ เช่นโรคที่เป็นกันบ่อยๆ อาจจะทำให้น้องหมาสุดที่รักของเราคัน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 เกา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 แล้วก็เกิดเป็นแผลนะคะ และเคสต่อมานะคะก็คือการที่น้องหมาตื่นตระหนกตกใจ กับอาการกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่า คุณหมอจะมีวิธีรักษาอย่างไร ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ที่พามาเนี่ยก็เพราะว่าเขามีอาการคัน นะคะคันแล้วก็มีรังแค แล้วคันมากกว่าปกติ ปกติก็จะคันนิดเดียวทีนี้คันเยอะมากขึ้น แล้วก็จับดูก็เห็นว่ามีสะเก็ดผิวหนังก็จะแดงเกาแล้วแดง พอแดงแล้วก็เหมือนจะเป็นแผล แล้วพอเราดูไปสัก2-3 วันก็จะเป็นสะเก็ด
จะเป็นอย่างไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากการตรวจโรคผิวหนัง และเราก็มีผู้เชี่ยวชาญสำหรับงานนี้โดยเฉพาะค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องคอกระเช้ามีปัญหาผิวหนังอย่างไรบ้างคะ
มีอาการคันค่ะ
ค่ะ มีอาการคันที่ไหนบ้างคะ
คันที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ขาค่ะ แล้วก็เลียขา
ค่ะขาหลัง ค่ะ
ค่ะทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ คันนี่คือเกาเลียหรือว่าเอาตัวถูยังไงบ้างคะ
เกากับเลียค่ะค่ะตัวไม่ได้ถู
เกากับเลียเป็นหลักนะคะ
โอเคค่ะคุณหมอ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ลุยกันให้หายสงสัยว่าเจ้าคอกระเช้านั้นเป็นอะไรมาค่ะ
เวลาตรวจร่างกายนะคะ ถึงแม้จะบอกว่าเป็นโรคผิวหนังแล้วบอกว่าเป็นเฉพาะที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องตรวจให้ครอบคลุม เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีบางตำแหน่งที่เจ้าของเห็นชัด แต่ว่าอาจจะมีตำแหน่งอื่นเหมือนกันที่อาจจะมีปัญหาของโรค แล้วก็จะเป็นตัวที่บอกเราได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน อาจจะมีปัญหาเป็นโรคอื่นด้วยหรือเปล่านอกจากที่เจ้าของแจ้งเรามา เดี๋ยวนะลูก โอเค อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีรังแคนะคะ แล้วก็มีสะเก็ดที่เกิดขึ้น มันก็จะเห็นได้ด้วยว่ามันตกอยู่ตามพื้นโต๊ะ สาเหตุของการเป็นสะเก็ดรังแคเกิดได้จากหลายสาเหตุจากหลายโรคผิวหนังมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดเชื้อ หรือว่าเป็นมาจากพวกพยาธิภายนอกก็เป็นไปได้ค่ะ หรือพวกตัวไรปรสิตก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เราก็จะใช้สกอตเทปนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยในการเก็บตัวอย่างผิวหนังของสุนัขนะคะ การเก็บตัวอย่างเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นได้ว่ามันมี การติดเชื้ออะไรบ้าง มีเซลล์อะไรที่ผิดปกติไหมนะคะ นั้นเนี่ยตำแหน่งที่จะเก็บก็อาจจะเป็นตำแหน่งของที่เราเป็นเห็นรอยโรคค่อนข้างชัดเจนนั่นก็จะตำแหน่งไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราแปะสกอตเทปไปตรวจดู เราก็จะเอาสกอตเทปนะคะมาแปะบนกระจกสไลด์เพื่อไปย้อมตรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีในการตรวจต่อไปที่เราจะทำนะคะ ก็จะเป็นวิธีการตรวจที่ทำกรณีที่เราสงสัยว่าสุนัขมีปัญหาอย่างเช่นขี้เรื้อนเป็นต้นนะคะ ปัญหาขี้เรื้อนก็อาจจะทำให้สุนัขมีอาการมีลักษณะเป็นผิวหนังค่อนข้างมันแบบนี้ได้ แล้วก็มีสะเก็ดรังแคแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือน้ำมันนะคะ เราจะหยดน้ำมันไปบนกระจกสไลด์ เพื่อที่ว่าเวลาเราขูดตรวจผิวหนังเนี่ย เราก็จะเอาส่วนที่เราขูดมาได้เนี่ยมาละลายในน้ำมัน ถ้ามันมีตัวไรขี้เรื้อน ตัวไรขี้เรื้อนก็จะอยู่ในตัวส่วนน้ำมันแบบนี้นะคะ
ไรขี้เรื้อน ก็คือสุนัขที่เป็นโรคขี้เรื้อนที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆหรือเปล่าคะคุณหมอยังค่ะยังค่ะอย่าเพิ่งสรุปอาการไปก่อนดีกว่า ชักไม่แน่ใจ
หมอก็จะเลือกก่อนว่าหมออยากขูดที่ตำแหน่งไหนดูแล้วน่าสงสัยที่สุดนะคะ ก่อนที่จะขูดก็บีบนิดนึง เนื่องจากว่ามันอยู่ลึกในรูขุมขน ซึ่งมันอยู่ลึกลงไป ทีนี้เนี่ยเวลาเราขูดตรวจผิวหนังเนี่ยเราต้องการได้ปริมาณ
ลูกเดี๋ยวลูกแป๊บเดียวลูก แป๊บเดียวลูกจับแล้วก็ออกข้างๆลูก
ไรขี้เรื้อนที่เยอะที่สุดอีกวิธี ตรวจอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าสุนัขไม่ให้ความร่วมมือจริงๆในการที่จะขูดตรวจผิวหนัง หรือว่าเป็นบริเวณที่ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อการที่ขูดแล้วจะไปโดนอวัยวะสำคัญ เช่นบริเวณรอบตาเนี่ย เราจะใช้วิธีในการดึงขนมาตรวจด้วยได้เช่นกัน โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บตัวอย่าง ส่วนนี้ก็คือจากเซลล์ผิวหนังเลยค่ะ จากที่เราแปะสกอตเทปมา มันก็จะได้เซลล์ผิวหนังติดมาด้วย พอย้อมสีเราก็จะพบเซลล์พวกนี้ได้ที่บอกถึงความผิดปกติ ค่ะ จากที่ตรงบริเวณที่เข็มชี้นะคะ อันนี้ก็คือเซลล์ของเชื้อยีสต์ ซึ่งเราจะพบได้เป็นปกติในบนผิวหนังสุนัข แต่ว่าเวลาที่มันมีความผิดปกติของผิวหนัง เชื้อยีสต์ก็จะเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ผิวหนังของสุนัขเนี่ยมีลักษณะมัน แล้วก็แดง แล้วก็คันขึ้นมาได้นะคะ ลักษณะของตัวเชื้อยีสต์เนี่ยจริงๆแล้วเราจะเห็นลักษณะมันเป็นเหมือนบางคนก็บอกว่าเหมือนถั่วลิสง บางคนก็บอกว่าเหมือนกับตุ๊กตาหิมะ ก็คือมันจะมีส่วน ของมันที่ส่วนปลายที่เป็นส่วนหนอบเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัวอ้วนๆที่อยู่ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณ 6-7 เซลล์ที่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือมากกว่าปกติที่เราควรจะพบ นะคะ อันนี้เรา เจอตัวขี้เรื้อนด้วยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของขี้เรื้อนเปียกที่เราพบได้ที่ผิวหนังเนี่ยมีเยอะจริงๆ ไม่งั้นปกติแล้วเนี่ยเราจะแปะสกอตเทปมาแล้วจะไม่เจอ มันก็จะเป็นตัวไรขี้เรื้อนหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนหัวของเขานี่คือปาก แล้วก็จะมีขาทั้งหมด 8 ขา อันนี้ก็คือ 4 คู่ แล้วก็เป็นลำตัวยาวแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแสดงว่าสุนัขตัวนี้ก็วินิจฉัยได้ว่ามีปัญหาติดเชื้อยีสต์ แล้วก็มีปัญหาเป็นโรคขี้เรื้อนเปียกด้วยค่ะ
นั่นไงคะ มีขี้เรื้อนแห้งก็ต้องมีขี้เรื้อนเปียก แล้วต่อไปจะมีขี้เรื้อนที่ท่วมแฉะอีกไหมคะคุณหมอ อันนี้มุกนะคะท่านผู้ชม
ทีนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราแค่ดูจากเซลล์ตรงนี้แล้วเราบอกได้เลยว่าโอ๊ยเป็นขี้เรื้อนแล้วเราจะรักษาเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูจากสไลด์ที่เรา ขูดตรวจไปด้วย เพื่อที่จะนับจำนวนว่ามันมีตัวขี้เรื้อนมากน้อยแค่ไหน อยู่ในระยะอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าเวลาหมอรักษาไปแล้วเนี่ยหมอจะได้ประเมินได้ว่าให้ยาไป1เดือนแล้วดีขึ้นไหม ยามันใช้ได้ผลดีหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยาไหม เวลาที่เราเจอเราก็จะนับจำนวนด้วยว่ามีตัวแก่อยู่กี่ตัวนะคะ แล้วก็ มีไข่ไหม พอเรานับจำนวนตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะจดบันทึกไว้เพื่อที่ว่าพอเราให้ยาไปแล้วครบ1เดือน เราก็ขุดตรวจซ้ำ เราก็ต้องดูว่ามันตายไหมหรือว่ามันยังมีชีวิตอยู่อีกเช่นกัน ทีนี้เนี่ยขี้เรื้อนเปียกเนี่ย ก็ ติดต่อมาจากทางแม่สู่ลูกนะคะ ช่วง 2-3 วันแรกที่ แม่เลี้ยงลูกเนี่ย ตัวไรขี้เรื้อนเปียกก็จะคลานจากแม่เนี่ยมาอยู่ที่ตัวลูก บางตัวอาจจะไม่เกิดโรคเมื่อเขาโตขึ้น แต่ว่าบางตัวก็อาจจะเกิดโรคขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับว่าภูมิคุ้มกันของแต่ละตัวเป็นอย่างไร ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติบอกว่าตัวนี้เป็นใช่ไหมคะ ตัวอื่นที่บ้านที่เป็นพี่น้องของเขาที่เป็นโรคผิวหนังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวขี้เรื้อนเปียกได้เช่นกัน เนื่องจากว่าเป็นในครอบครัวของเขาเองนะคะ
ปกติแล้วเรื้อนเปียกเนี่ย กับเรื้อนขี้เรื้อนที่เรียกกันเนี่ยเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ ขี้เรื้อนแห้งเนี่ยมันเกิดจากตัวไรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ขี้เรื้อนเปียกเราเกิดจาก Demodex canis ขี้เรื้อนแห้งเราเกิดจาก Sarcoptes scabiei ตัวนี้เนี่ยก็เวลาเราเจอเนี่ยก็อย่างเช่นยกตัวอย่างเวลาไปวัดแล้วเห็นหมาคันมากๆเลย ก็มีโอกาสที่จะเกิดจากขี้เรื้อนแห้งได้นะคะ ขี้เรื้อนแห้งเนี่ยติดต่อจากหมาสู่หมาคือแค่สัมผัสกันก็ติดได้แล้ว แล้วก็จะทำให้หมาเนี่ยมีอาการคันรุนแรงมากๆหมาไม่เคยมีประวัติคันอะไรเลย แต่อยู่ดีๆคันฉับพลัน แล้วก็เกาเกาเกาแล้วตัวอื่นในบ้านก็เริ่มติดตามมานะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะต่างจากขี้เรื้อนเปียกตรงที่ว่าขี้เรื้อนเปียกเนี่ยมักจะไม่ทำให้เกิดอาการคัน มักจะเกิดลักษณะที่ขนร่วงมาก่อน
อ๋อ
แล้วพอเมื่อมีการติดเชื้อแทรกซ้อนเกิดขึ้น เช่นติดเชื้อแบคทีเรียหรือติดเชื้อยีสต์ขึ้นมาเนี่ยถึงจะทำให้มีอาการคันเกิดขึ้นตามมา ตำแหน่งของโรคที่เป็นก็ต่างกันอีก ถ้าสมมติขี้เรื้อนแห้งเขาจะเป็นตามใบหูนะคะ ตาม ข้อศอก ตามท้อง แล้วก็ตรงข้อเท้า อย่างคอกระเช้าเนี่ยไม่มีตำแหน่งตรงนี้ แต่เขามีตำแหน่งตรงไหนที่ทำให้เราสนใจว่าเป็นขี้เรื้อนเปียก นั่นคือตำแหน่งบริเวณหน้านะคะรอบตาจะมีขนบางบ้างเล็กน้อยแล้วก็เท้าเพราะอะไร
ใช่ ค่ะ
เพราะเวลาหมาดูดนมจากแม่ เขาก็ต้องใช้หน้ากับเท้าใช่ไหมคะสัมผัสกับแม่เป็นหลัก
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นตำแหน่งที่ขี้เรื้อนเนี่ยมันคลานมาสู่หมาของเราเป็นหลักเลย
อืม
แล้วก็ เวลาเป็นขี้เรื้อนเปียกจะเห็นอย่างเช่นรอบตา หรือว่าเท้าทั้งสี่เนี่ยมีปัญหา อันนี้ก็จะทำให้เราสงสัยว่าเป็นขี้เรื้อนเปียก
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ เวลาที่ท่านผู้ชมไปซื้อสุนัขมาเลี้ยง ก็ต้องสังเกตกันดีๆค่ะว่า แม่สุนัขเนี่ยมีประวัติเป็นโรคขี้เรื้อนเปียกหรือไม่
ปกติแล้วเนี่ย คนทั่วไปพอเขาเจออย่างนี้ก็ใช้กำมะถันใช้อะไรพวกเนี้ย ใช้ได้ไหมคะอาจารย์
กำมะถันเนี่ยจริงๆมันมีฤทธิ์เป็นเหมือนลักษณะใช้ฆ่าเชื้อนะคะ ถามว่าช่วยได้มากไหมอาจจะช่วยไม่ได้มากนะคะก็มันอาจจะช่วยฆ่าเชื้อได้ระดับหนึ่งแต่ต้องระวังเพราะว่าบางทีเราโรยไปแล้วเนี่ยผิวหนังหมาไม่มีความชื้นความมันมันก็กลายเป็นจับกันเป็นก้อนแล้วก็กลายเป็นติดเชื้อขึ้นมาข้างใต้ได้นะคะก็จะได้หมาสีเหลืองแล้วก็ขึ้นไปปิ้งเป็นหมาย่างได้หรือเป็นหมูสะเต๊ะนะคะก็อาจจะใช้ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าหมอว่าจริงๆใช้แชมพูช่วยก็ได้ระดับหนึ่งแล้วหรือบางคนบอกว่าใช้น้ำมันก๊าซได้ไหมอันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันก็ไม่มีผลทดสอบอะไรแล้วก็มันมีความเป็นพิษกับสุนัขด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่แนะนำให้ใช้มีบางคนบอกน้ำหน่อไม้ดองก็มีแต่ว่ามันไม่มีผลงานทางวิชาการอะไรที่ยืนยันได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องการรักษานั้นก็แล้วแต่ความรุนแรงของโรคนะคะ รวมถึงกำลังทรัพย์ของเจ้าของสุนัข เพราะยาบางชนิดมีราคาที่ค่อนข้างสูง ประกอบไปด้วยยาที่ใช้กิน ยาฉีด และยาหยอดหลังค่ะ ส่วนอาการคันนั้นคุณหมอให้ยาสระที่ฆ่าเชื้อยีสต์หลังจากรักษาโรคเรื้อนเปียกแล้ว การใช้ยาสระขอเตือนเลยนะคะว่า อย่าใช้แชมพูขจัดรังแคของคนเป็นอันขาดของใครของมันนะคะ แล้วของคนก็อย่าเอาของหมาไปสระนะคะ และเคสต่อมานะคะที่น่าสนใจค่ะ ก็มาถึงเรื่องของเสียงที่มีผลต่อสุนัข เสียงนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาฟังคุณหมอกันค่ะ
เราจะมา ปรึกษาปัญหาเรื่องพฤติกรรมนะคะที่บ้านก็จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องฟ้าร้องสุนัขกลัวเสียงฟ้าร้องนะคะก็เป็นปัญหาที่เราพบค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นปัญหาที่เจ้าของสัตว์เนี่ยชอบมาปรึกษาเป็นประจำ สวัสดีคะ
สวัสดีครับคุณหม่อ
นี้มา ตัวปัญหาหรือเปล่าเราต้องเป่านะคะ
ครับ
เป็นเด็กมีปัญหา
ปัญหาที่หลักๆก็จะมีเรื่องกลัวฟ้าร้องครับ
ค่ะกลัวเสียงดังอย่างอื่นด้วยไหมคะ
อันดับต่อมาก็จะเป็น เสียงพลุเสียงประทัดครับ
ค่ะ
ที่จะเป็นครับ
โอเคงั้นก็แสดงว่ากลัวเสียงดังทั้งหลายเลย ปกติเวลาที่กลัวเสียงฟ้าร้องหรือกลัวเสียงดังเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะ
พอได้ยินเสียงปุ๊บก็จะสั่นครับสั่นแล้วก็หายใจแรงแล้วก็หอบ
ค่ะ
มีเข้าห้องน้ำครับถ้าเป็นกลางคืนที่ จะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ทั้งคืนเลยครับ
ค่ะก็ ระดับปัญหาของเป่าอะนะคะ จากส่วนหนึ่งที่เราประเมินจากแบบสอบถามพฤติกรรม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของจะต้องกรอกให้เราก่อนว่า หมาของเขาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ครอบครัวเป็นยังไงได้หมามาอย่างไรยกตัวอย่าง กินอาหารยังไงใครเป็นคนให้สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่เป็นยังไงการเลี้ยงดูเป็นยังไงเนี่ยแล้วเราก็จะมาประเมินคร่าวๆว่าหมามีปัญหามากน้อยแค่ไหนอย่างของเป่าเนี่ยยังไม่รุนแรงมากนัก เนื่องจากว่าของเขาเนี่ยเป็นแล้วยังมีที่หลบยังไม่หนีออกจากบ้านหรือไม่ทำร้ายตัวเองนะคะ ถ้าบางตัวที่มีปัญหาค่อนข้างมากเนี่ยกลัวมากๆก็คือแม้กระทั่งเสียงอย่างเช่นยกตัวอย่างเสียงสตาร์ทรถพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ตกใจแล้วก็สามารถที่จะวิ่งหนีออกจากบ้านไปเลย คือหายไปเลยนะคะ เจ้าของต้องไปตามกลับมาบ้าน อันนั้นอันตรายมาก เพราะบางตัวหายก็หายไปเลย บางเคสก็หายออกไปโดนรถชนเนี่ยเป็นต้น หรือบางตัวเนี่ย เจ้าของ ก็พยายามกันแล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหาทางไปไม่ได้ หรือบางตัวพุ่งเข้าห้องน้ำก็จริง แต่ว่าไม่สามารถอยู่นิ่งได้เลย บางตัวเนี่ยมีบางรายที่ปีนขึ้นไปบน อ่างล้างหน้าตกลงมาแตกก็มีนะคะ หรือว่าพยายามที่จะตะกุยข้างฝาตะกุยอยู่ตลอดเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย จนกระทั่งเล็บเนี่ยมีแต่เลือดฟันปากนี่เลือดเต็มไปหมดเลย เพราะพยายามทึงฝา คือพยายามทำยังไงให้เอาฉันออกไปจากตรงนี้ที อันนั้นคือกลัวรุนแรงมาก เราถึงเรียกว่าโฟเบีย คือกลัวจนไม่สามารถ ใช้ชีวิตตามปกติได้
ก่อนหน้านี้นะคะคุณหมอก็วิเคราะห์วิดีโอที่เจ้าของสุนัขถ่ายมาให้เห็นถึงความเป็นอยู่ ให้เห็นนิสัยของสุนัขและสภาพพื้นที่ที่อยู่อาศัยค่ะ
เวลาที่เราจะแก้ปัญหาพฤติกรรมนะคะ มันหลักๆเลยที่เราใช้กันเนี่ยก็คือการทำพฤติกรรมบำบัด ถ้าพฤติกรรมบำบัดแล้วเนี่ยเราประเมินว่า อาจจะไม่เพียงพอ เราก็อาจจะต้องให้การรักษาทางยาร่วมด้วยในบางราย นี้การทำพฤติกรรมบำบัดนะคะ มันก็จะประกอบด้วย 2 อย่างหลักๆ ก็คือ 1 ถ้ากรณีที่กลัวเสียงฟ้าร้องหรือกลัวเสียงดัง เราก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างเช่นใช้ซีดี
ซีดีเสียงนี้เสียงเฉพาะที่รวมเอาสิ่งที่สุนัขอาจจะตกใจหรือหวาดกลัว เช่นเสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เสียงปืน หรือเสียงประทัดนำมาใช้เพื่อบำบัดค่ะ
ก็จะมีซีดีที่จะมีเสียงฟ้าร้อง เสียงพลุนะคะ เสียงประทัด เสียงปืน พวกนี้ซึ่งเป็นเสียงที่เราเจอบ่อยว่าทำให้หมาเนี่ยมีปัญหากลัวเสียงดัง เพราะฉะนั้นพวกนี้เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่เราเรียกว่า desensitization desensitization ก็คือทำให้มันมีความไวต่อเสียงน้อยลง เราก็จะเปิดเสียงเนี่ยจากดังน้อยๆก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มความดังขึ้นทีละช้าๆช้าๆจนกระทั่งสุนัขเนี่ยไม่มีปฏิกิริยากับเสียงเหล่านั้น พอเขาเริ่มไม่มีปฏิกิริยากับเสียงเหล่านั้นนะคะ เราก็จะเข้าสู่อีกขั้นตอนของการทำพฤติกรรมบำบัด อันนั้นก็คือการที่เราทำ counter conditioning counter conditioning เนี่ยแปลง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าแทนที่คุณจะกลัวเราให้คุณทำอย่างอื่นแทน แทนที่คุณจะวิ่งหนีเข้าสู่ห้องที่มัน เป็นห้องลับห้องที่ปลอดภัยของเขาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะอยู่กับเราได้นะคะ แล้วเราก็อาจจะให้ขนมหรือให้ของเล่นในระหว่างที่มีเสียงเหล่านั้น ก็เดี๋ยวอาจจะสาธิตให้ดูว่าทำอย่างไรบ้าง พอเราทำไปได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่ม ปิดเสียงแล้วก็อยู่ดีๆก็มีเสียงดังขึ้นมานะคะ อาจจะต้องอาศัยความร่วมมือหรือถ้าวิทยุเรามีรีโมทก็เปิดเสียงขึ้นมาให้ดัง พอมีเสียงขึ้นมาปุ๊บแทนที่เราจะ ไปโอ๋หมานะคะ เราก็ให้ขนมให้รางวัลอะไรให้มันดูตื่นเต้นแทน เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเขาจะเชื่อมความสัมพันธ์ว่าพอมีเสียงแบบนี้เกิดขึ้นมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นฉันได้กินขนมฉันได้เล่นนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการ อันนี้คือเราแค่ลองสมมติดูก่อนนะคะว่าถ้าเราเปิดเสียงฟ้าร้องขึ้นมาโทษทีเป็นเสียงดังเช่นเสียงจุดพลุจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเราลองดูสุนัขตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มไปแล้ว
โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำค่ะ เจ้าเป๋าก็ลุกออกไปจากเก้าอี้ทันทีเลย สงสัยจะกลัวมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โอ้โอ้
อันนี้คือท่าที่สุนัขเครียดเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเลียจมูกแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างเนี้ยบางตัวก็จะเดินมาหาเจ้าของแล้ว เพราะว่าต้องการว่าฉันจะทำยังไงดี สิ่งที่แนะนำให้เจ้าของทำก็คือว่าไม่ต้องไปแสดงอาการเครียดอะไรด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปปลอบใจอะไรสุนัข เพราะว่ายิ่งถ้าเราไปปลอบก็จะเป็นการให้รางวัลว่าดีแล้วกลัวต่อไป
ต่างจากคนอย่างเราๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นดิฉันเองเนี่ยอาจจะขาดแรงปลอบใจไม่ได้เป็นอันขาดเลยทีเดียวค่ะ มีหวังช้ำใจตาย
อันนี้คือเริ่มต้นของ CD นะคะ เวลาที่เราจะใช้ อันนี้เริ่มสงสัย เริ่มแบบมองขึ้นไปข้างบนว่าเกิดอะไรขึ้น นี่เวลาที่เราใช้ CD ในการฝึกนะคะ เราจะเริ่มจากปรับระดับ CD เสียงเนี่ยให้มันดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆ แล้วไปจนถึงระดับที่หมาของเราเนี่ยโอเค ฉันไม่มีปฏิกิริยา อาจจะมีแบบหูตั้งหันมาฟังว่ามันมีเสียงอะไร แต่ว่าไม่รู้สึกเครียด เพราะฉะนั้นเจ้าของก็ต้องคอยจดบันทึกด้วยว่า ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ระดับเสียงเท่าไหร่
คุณผู้ชมคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ เราควรจะหามุมที่น้องหมาสามารถเข้าไปหลบเมื่อเกิดอาการกลัว เพื่อทำให้เขารู้ว่ามีที่ที่ปลอดภัยที่สามารถเข้าไปได้ตลอดเวลา โดยไม่เตลิดหนีออกจากบ้าน อย่างเช่นในห้องน้ำ
Counter conditioning นะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่เราให้เขาทำอย่างอื่น แทนที่จะกลัวแล้ววิ่งหนีไปหรือเครียด เราก็จะบอกว่าโอเค เวลามีเสียงนี้ขึ้นมานะ เดี๋ยวจะมีขนม เดี๋ยวจะมีอะไรให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มจากว่าอาจจะมียกตัวอย่างเช่น ขนมที่เขาชอบแบบนี้แล้วแบบ <gasps> อันนี้อะไรลูก ขนมปะ ขนมของเปาปะ อันนี้เรานั่งเฉยๆก่อนได้ แต่ว่าพอหมอเปิดเสียงฟ้าร้องปุ๊บ ถึงจะเริ่มให้ขนม เริ่มคุยกับเขานะคะ โอเค เราเพิ่มเสียง ก็คือเริ่มให้ขนมเลยค่ะ นั้นเขาก็จะให้ขนมไปในช่วงที่มีเสียงสั้นๆแค่นี้ พอเราเสร็จแล้ว พอเสียงหมดก็เลิกให้ เตรียมทาโร่ไว้เลย เนี่ยแหละค่ะ ให้เลยค่ะ เสียงมันจะแค่สั้นๆ แค่ช่วงสั้นๆแบบนี้เลย อันนี้เวลาฝึกนะคะ เราจะให้ฝึกในห้องที่เขาค่อนข้างผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามีเสียงปุ๊บเราให้เลย มีเสียงปุ๊บเราให้เลยทุกครั้ง หรืออาจจะต้องให้คิวกันว่า เดี๋ยวค่อยเล่นแทร็กต่อไป อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้ และนี่ตอนนี้เริ่มไม่สนใจละว่ามีเสียงอะไร ซึ่งดี นี่ตอนนี้ไม่น่าจะยาก ให้เลย
โอ้โห เป็นขั้นตอนที่ดีมากเลยค่ะคุณหมอคะ นี่สังเกตได้เลยนะคะว่า พอเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องมาเนี่ย เจ้าเป๋าก็จะหันไปหาขนมทันทีทันใด อย่างนี้เรียกว่าน้องเป๋ากำลังหาที่พึ่งทางใจ เพื่อที่จะมีแรงกล้าต่อเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นเองละครับ
หมาจะเรียนรู้ว่ามันมีการเชื่อมสัมพันธ์กันได้ว่าอุ๊ยพอมีเสียงปุ๊บฉันได้มีเสียงปุ๊บฉันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆฝึกทีนี้เนี่ยอันนี้คือเราฝึกแบบคร่าวๆให้เห็นพอเอาเข้าจริงไม่ใช่หมายความว่าฝึกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้แล้วหมาเราจะเลิกกลัวฟ้าร้องเลยนะคะอย่างที่บอกสรุปง่ายๆขั้นตอนตอนแรกเนี่ยเราเปิดเสียงแทร็กของ CD ที่เป็นเสียงเนี่ยยาวๆให้เขาฟังเริ่มจากความดังที่เบาก่อนแล้วก็ค่อยไล่ดังขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงว่าดังสุดเขาก็ ไม่มีปฏิกิริยาอะไร
ทีนี้นะคะหลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมบางตัวกลัวแล้วบางตัวไม่เห็นจะกลัวเลยสิ่งที่ทำให้กลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือเสียงที่ดังอึกกระทึกเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ค่ะก็สาเหตุที่ทำให้หมากลัวเสียงดังนะคะก็มีมาจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะมาจากสายพันธุ์การเลี้ยงดูแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ทำให้มีผลทำให้หมาเนี่ยกลัวเสียงดังได้ยกตัวอย่างเช่นจากสายพันธุ์เนี่ยถ้าพ่อแม่เป็นหมาที่กลัวเสียงดังนะคะลูกก็จะมีโอกาสที่โตมาแล้วก็เป็นหมาที่กลัวเสียงดังอย่างยกตัวอย่างถ้าแม่หมาเนี่ยเขากลัวอะไรเขาก็จะสอนลูกเขาให้กลัวสิ่งนั้นตามมาด้วยเพราะนั้นถ้าเราไม่อยากได้หมาที่กลัวเสียงดังอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะต้องดูว่าพ่อแม่เขามีปัญหาแบบนี้ไหมนะคะเพราะถ้าพ่อแม่มีลูกมีโอกาสแนวโน้มสูงที่จะมีปัญหาเหล่านี้อย่างที่สองนะคะอย่างเรื่องการเลี้ยงดู ยกตัวอย่างเช่นถ้าหมาของเราเนี่ยอายุ 6-10 อาทิตย์ซึ่งเป็นช่วงที่หมาเนี่ยเรียนรู้การเข้าสังคมแล้วเขาไม่เคยเจออะไรไม่เคยได้ยินเสียงอะไรเนี่ยพอโตขึ้นก็จะมีโอกาสที่ก็จะกลัวสิ่งเหล่านั้นตามมาได้เพราะฉะนั้นเสียงอะไรก็ตามก็ที่มันผิดไปจากปกติที่เคยได้ยินนะลูกเนาะก็จะทำให้ เขาตกใจได้มากกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นช่วง 6-10 อาทิตย์เป็นช่วงสำคัญที่ต้องเรียนรู้ให้รู้จักสิ่งต่างๆเสียงต่างๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่แปลกไปด้วยนั่นก็จะเป็นส่วนที่สำคัญ
ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะคุณหมอก็มีทริคที่จะมาบอกสำหรับบ้านที่เลี้ยงสุนัขแล้วมีพวกเห็บแล้วก็หมัดกันอยู่เยอะค่ะนอกจากการใช้ยาให้ได้ผลแล้วเนี่ยควรจะต้องจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้ดูไม่รกแออัดแล้วก็ไม่ให้มีน้ำขังชื้นนะคะ
ที่บ้านมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ 14ใช่ไหมคะ
14 ตัวใช่ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่หมามีปัญหาเรื่องเห็บนะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังตามมาร่วมด้วยได้บางตัวก็จะมีปัญหาอย่างเช่นเกาคันแล้วก็แต่ที่จะต้องระวังมากไปกว่านี้ก็คือไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องผิวหนังถ้าเห็บเยอะมากเนี่ยหนึ่งมันอาจจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางก็ได้แล้วก็ที่จะตามมาที่อันตรายหน่อยก็คือเรื่องของพยาธิเม็ดเลือดนะคะมันก็จะเป็นพาหะที่นำโรคนี้มาทีนี้ อย่างสมมติว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นที่ที่เห็บอยู่เลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เห็บเนี่ยเขาเวลาเราเจอเป็นตัวลูกเกดเนาะตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะเป็นเห็บตัวเมียตัวผู้แล้วก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลาเห็บตัวเมียเนี่ยขึ้นมาบนตัวสัตว์แล้วเนี่ยเขาก็จะดูดเลือดแล้วก็ผสมพันธุ์กับตัวผู้ เสร็จเนี่ยเขาก็จะคลานออกจากตัวสัตว์ลงมา
ค่ะ
แล้วไปหาที่มืดๆเงียบๆสงบอยู่เพราะนั้นยกตัวอย่างเช่นพวกใต้เฟอร์นิเจอร์ที่มืดๆนะคะแล้วอย่างที่อย่างที่บ้านเรามีอย่างเงี้ยพวกนี้จะเป็นที่ที่ซ่อนที่ดีเลย
ค่ะ ค่ะ
พวกรอยแตกของผนังนะคะรอยแตกของบ้านอย่างเงี้ยมันก็จะไปอยู่แล้วเห็บหมาเนี่ยมันเก่งด้วยมันสามารถไต่ขึ้นไปได้นะคะเพราะนั้นบางคนบอกว่าเห็บขึ้นไปถึงบนคอนโดก็เจอได้นี่เราก็จะเจอว่าอย่างสมมติว่าซอกมุมพวกนี้ก็จะเป็นที่ที่เห็บชอบเข้าไปอยู่
ใช่ค่ะ แล้วถ้าจะรักษาอาการเห็บแบบจริงจังอะค่ะ เราจะทำยังไงดีคะคุณหมอ
ทีนี้บนตัวสัตว์เนี่ยมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้ใช้ได้ค่อนข้างเยอะมีตั้งแต่ที่เราเจอกันบ่อยๆเวลาเราไปเดินห้างก็พวกแชมพูฆ่าเห็บหมัดใช่ไหมคะแชมพูฆ่าเห็บหมัดก็ใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพมันอยู่ได้ไม่นานก็คือช่วงที่ลงแชมพูไปแล้วก็ฆ่าได้ตอนนั้นก็ฆ่าได้เฉพาะตัวแก่ของพวกเห็บหมัดเท่านั้นไม่ได้มีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวนะคะอย่างที่สองนะคะที่คนนิยมใช้ต่อมาคือพวกแป้งโรยเห็บหมัดเหมือนกันทีนี้แป้งก็คล้ายๆกับแชมพูคือมันก็หมดฤทธิ์เมื่อมันออกจากตัวหมาไปแล้วดังนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ได้ประมาณแค่ 2-3 วันเท่านั้นก็ไม่ค่อยได้ผลดีในการฆ่าเห็บเท่าไหร่แล้วก็มักจะเป็นทั้งแชมพูทั้งแป้งก็จะเป็นการฆ่าตัวเห็บตัวแก่เป็นหลักเลยนะคะนี้เวลาเราต้องการฆ่าเราก็ต้องการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ฆ่าตัวอ่อนได้ด้วยไม่อย่างนั้นก็จะมีพอ หมดเซตวงจรนี้ไปพอเห็บตัวใหญ่หายไปสักพักหนึ่งก็จะมีตัวอ่อนขึ้นมาอีกแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่พึ่งก็คือพวกปลอกคอกันเห็บหมัด
ค่ะ
นะคะปลอกคอกันเห็บหมัดก็ได้ผลในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ดีมากนะก็ไม่ค่อยแนะนำสมมติว่าเรามีเห็บเยอะเรามีหมาหลายๆตัวอย่างนี้เนี่ยเราก็อาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นในลักษณะอย่างเช่นสเปรย์ก็ได้นะคะทีนี้ต่อมาจากพวกสเปรย์แล้วก็จะเป็นพวกยาหยอดหลังก็มีเหมือนกันถ้าเราไม่ชอบสเปรย์เพราะว่าหมาเราขนยาวสเปรย์ไม่สะดวกนะคะถ้าขนสั้นๆอย่างเงี้ยสเปรย์ง่ายๆแต่ว่าถ้าขนยาวบางคนไม่ชอบบอกว่าโอ้โหสเปรย์ยากจังก็ใช้เป็นแบบหยอดหลังได้ทีนี้แบบหยอดหลังก็มีหลายยี่ห้อให้เลือกเช่นกันก็ บางชนิดก็ป้องกันพยาธิหนอนหัวใจได้ด้วยนะคะเวลาป้องกันพยาธิหนอนหัวใจก็ หยอดไปปุ๊บนอกจากป้องกันพยาธิหนอนหัวใจยังป้องกันตัวไรพวกนี้ก็ใช้ได้ ทีนี้สุดท้ายที่คนชอบมากเลย ก็คือฉีดถามว่าฉีดยาฆ่าเห็บได้ไหมนะคะ เราไม่แนะนำให้ฉีดยาฆ่าเห็บข้อเสียของมันก็คือว่ามันไม่มีเอกสารทางวิชาการอะไรยืนยันประสิทธิภาพในการที่จะฆ่าเห็บของมัน อย่างที่สองมันมีความเสี่ยงในการใช้เพราะมันจะมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้นะคะถ้า ฉีดไม่ถูกต้องหรือว่าหมาเราแพ้ยาขึ้นมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ เป็นอัมพาตชั่วคราวขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่บางคนก็เน้นว่าสะดวกเนาะก็แต่ว่าหมอก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ เราก็ได้รับความรู้ดีๆ ที่จะดูแลสุนัขที่เลี้ยงไว้ เมื่อเจ้าของมีความใส่ใจ ก็จะทำให้สุนัขของเรามีความสุขค่ะ วันนี้ค่ะก็หมดเวลาแล้วสำหรับ Animal Speak ค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ